เพื่อนๆ คนไหนได้ AirDrop Luna ตัวใหม่แล้วยังไม่อยากขายอยากรู้ว่าตอนนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง วันนี้ Crypto Ocean จะมาตอบคำถามนี้กันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto Ocean นะครับ วันนี้ข่าวล่ามหาสมุทรเราจะมารีวิวแพลตฟอร์มที่เปิดใหม่แล้วใน Terra 2.0 กันนะครับ เพื่อนๆ หลายคนคงจะได้รับ AirDrop เหรียญใหม่กันแล้ว และก็หลายคนก็คงจะขายทิ้งกันไปหมดแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังพอถืออยู่อยากจะลุ้นว่าเอ๊ะในอนาคตราคาจะพุ่งขึ้นหรือเปล่านะฮะ ซึ่งก็ให้กำลังใจทุกคนที่ยังหวังอยู่เนาะ ถามว่าตอนนี้มีแพลตฟอร์มอะไรเปิดใหม่บน Terra 2.0 แล้วบ้าง เราเอาเหรียญ Luna ของเราไปทำอะไรได้แล้วบ้าง วันนี้เราจะมาไล่ดูกันทีละแพลตฟอร์มเลยนะฮะ เริ่มจากอันแรกสุดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คุ้นเคยกับ Terra อยู่แล้วนะเหรียญ Luna ของเราเนี่ยประโยชน์พื้นฐานที่สุดก็คือการไป stake นะครับ โดยเราสามารถไป stake ใน Terra Station ได้เหมือนเดิมนะครับ แค่ต้องเปลี่ยน network เป็น Mainnet นะครับ โดยถ้าไปดู APR หรือว่าดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะใกล้ๆเดิมประมาณ 7-8%ต่อปี แต่ว่าข้อเสียสำคัญก็คือว่านะครับมันจะติดล็อก 21 วัน ซึ่งก็เป็นบทเรียนสำคัญนะครับของวิกฤตครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าคนที่ stake ไว้ใน Terra Station เนี่ยไม่มีใครถอนคืนทันแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสาวกของ Luna ก็ยังพอมีเรื่องให้ใจชื้นได้อยู่บ้าง เพราะว่าแพลตฟอร์ม DeFi บางตัวเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการแล้ว แล้วเราสามารถ stake Luna โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการติดล็อก 21 วันได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้มี Stader Labs DeFi ยักษ์ใหญ่ซึ่งทำเรื่อง Staking ในบล็อกเชนต่างๆนะครับ ก็กลับมาเปิดให้บริการ Staking เหรียญ Luna ใน Terra 2.0 เรียบร้อยนะครับ โดยการ Stake ใน Stader Labs เนี่ยเราก็จะได้เหรียญที่ชื่อว่า Luna X กลับมาโดย Luna X เนี่ยเราก็สามารถเอาไปขายก็ได้นะครับ เอาไปวาง liquidity pool ก็ได้ เป็น liquidity token นะครับทำให้การที่ stake Luna ของเราเนี่ยได้ APR ไปด้วย คือได้ดอกเบี้ยไปด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการติดล็อก 21 วันนะครับ นอกจาก Stader Lab แล้วเนี่ย อีกแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งเป็นแพลตฟอร์มน้องใหม่ แต่ยังไม่ได้ผ่านการ audit นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจเนาะ แล้วก็ให้บริการคล้ายๆกับ Stader Labs เลย ก็คือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Eris Protocol นะครับ Eris แบบ ERIS เนาะ Eris Protocol ซึ่งตอนนี้ถ้าเข้าไปดูในหน้าเว็บของเขานะครับ ก็ยังไม่มีบริการอื่นๆ ยกเว้นการทำ Liquid Staking เหมือนกัน ก็คือเราสามารถเอา Luna ไป stake ได้ใน Eris แล้วก็จะได้ดอกเบี้ยเท่าๆกับใน Stader Lab นะครับ ประมาณสัก 13% ต่อปี เป็นดอกเบี้ยที่เรียกว่า APY หรือว่าดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองนะครับ ถ้ามาที่ฝั่งของ DEX หรือว่า Decentralized Exchange นะครับ ทั้ง Astroport และก็ TerraSwap นะครับ 2 DEX เจ้าใหญ่บน Terra 1.0 ตอนนี้ก็ตามมาเปิดให้บริการใน Terra 2.0 เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราสามารถ swap หรือว่าแลกเปลี่ยนเหรียญที่มีอยู่ในเชนใหม่นี้ได้ รวมถึงสามารถวาง liquidity pool บาง pool ได้แล้วตามปกตินะครับ นอกจาก Astroport และ TerraSwap แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มน้องใหม่อย่าง Pheonix Finance นะครับ ที่ทำให้เราสามารถวาง pool เหรียญบางคู่ได้แล้วเช่นเดียวกัน ข้อน่าสังเกตก็คือนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าไปนั่งดูว่าตอนนี้ pool ที่เราสามารถวางเหรียญใน Terra 2.0 ได้มีอะไรบ้าง จะสังเกตว่าไม่มี UST เป็นเหรียญ stablecoin อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเหรียญ stablecoin หลักใน chain ใหม่นี้จะเป็น USDT และ USDC แต่จะเป็นชื่อว่า AXL USDC และ AXL USDT นะครับ เพราะนั่นคือเหรียญ stablecoin USDT และ USDC นั่นแหละ แต่เป็นเหรียญที่ bridge ข้ามแพลตฟอร์มโดย bridge ข้าม chain นะครับ โดยใช้แพลตฟอร์มที่เราเรียกว่า Axelar Bridge ข้ามมาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ stablecoin ใน chain Terra 2.0 ก็สามารถมา swap เป็นทั้ง 2 เหรียญนี้ได้ชั่วคราวก่อนนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่มีเหรียญ USDC ผ่าน Axelar แล้วนะครับ ก็สามารถไปวางคู่ Liquidity Pool Axelar USDC กับ Luna ใน Astroport ได้ปัจจุบันเนี่ยAPR และ APY อยู่ประมาณสัก 40%ต่อปีนะครับ แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมเรื่อง impermanent loss โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาของเหรียญ Luna ซึ่งตกเอาตกเอาด้วยนะฮะ ปิดท้ายนะครับสำหรับสาวก Anchor Protocol ซึ่งกำลังลุ้นอยู่ว่า Anchor จะตามมาด้วยไหมใน Terra 2.0 นะครับ ก็อาจจะต้องให้กำลังใจกันว่าน่าจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าตอนนี้ Anchor ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่ล่าสุดนะครับถ้าไปดูในหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขากำลังเปิดโหวตให้ freeze ธุรกรรมการฝากและการกู้ใน Anchor ไว้ก่อนนะครับ จนกว่า Community ของ Anchor หรือคนที่ถือเหรียญ Anchor เนี่ยจะสามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจนว่าจะเอายังไงกับแพลตฟอร์ม Anchor ดี โดยถ้าไปดูเนี่ยโหวตเนี้ยนะครับจะปิดโหวตในวันนี้แหละวันที่ 7 มิถุนายนที่ผมอัดอยู่นี้นะครับ โดยถ้าดูจากผลโหวตเนี่ยก็น่าจะผ่านแน่นอน และถ้าผ่านแล้วก็แปลว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับคนที่ยังมีเหรียญ UST อยู่ใน Anchor อยู่ก็จะสามารถถอนได้อย่างเดียว ขณะที่ธุรกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝากหรือการทำธุรกรรมอื่นๆ เช่นการวางค้ำประกันเพื่อกู้เหรียญออกมานะครับ พวกนี้จะหยุดลงชั่วคราวจนกว่าจะมีการตัดสินใจของ community เพราะฉะนั้นใครยังลุ้น Anchor อยู่ก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดที่เราสามารถทำได้กับเหรียญ Luna 2.0 ณ ถึงวันนี้นะครับวันที่ 7 มิถุนายนที่ผมกำลังอัดอยู่ ทั้งนี้นะครับเราอาจจะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกในอนาคตนะครับอาจจะมี Developer ที่ย้ายตามมาเตรียมเปิดแพลตฟอร์มซึ่งจริงๆตามคิวเนี่ยยังมีอีกหลายอันที่เตรียมเปิดตัวนะครับและก็น่าจะเป็นอันที่น่าสนใจทั้งสิ้น เพื่อนๆที่ยังเชื่อและศรัทธาในเหรียญ Luna อยู่ยังไม่ขายนะครับก็ต้องลองลุ้นกันว่าจะมีแพลตฟอร์มไหนนะครับที่จะมาเปิดใน Terra 2.0 บ้างคำแนะนำส่วนตัวก็คือขายได้ถอนทุนคืนได้ก็ขายไปก่อนนะครับส่วนที่มันติดล็อกเป็น staking ไว้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมานั่งคิดว่าเราจะเอาไปทำอะไรก็มาลุ้นกันว่านะครับโดคอนจะยังกลับมาได้ไหมสุดท้าย Terra จะยังคงอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะจากเราไปอย่างสมบูรณ์ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วก็ทางช่องของเรา Crypto Ocean ก็จะนำข่าวสารเกี่ยวกับ Terra 2.0 รวมถึงบล็อกเชนอื่นๆแพลตฟอร์มอื่นๆเหรียญอื่นๆมาแนะนำให้เพื่อนๆเพื่อจะได้ต่อสู้ในมหาสมุทรอันโหดร้ายเหลือเกินในช่วงนี้นะฮะไปด้วยกันนะครับขอบคุณที่ติดตาม Crypto Ocean แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ